ลองฟัง ห้า สิ่งนี้ทุกเช้าหลังตื่นนอน หนึ่ง แค่เริ่มต้นวันด้วยใจนิ่ง ทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่ เมื่อใจนิ่ง เราจะเห็นสิ่งรอบตัวชัดขึ้น ไม่ถูกอารมณ์พาไป ทำให้เริ่มต้นวันได้อย่างมีสติและมั่นคง สอง ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจให้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพียงแค่ยังมีชีวิตอยู่ ก็มีโอกาสแก้ไขสิ่งเก่า และสร้างสิ่งใหม่ ขอบคุณวันนี้คือจุดเริ่มต้นของพลังใจที่แท้จริง สาม ทุกสิ่งที่ยากคือบทเรียนไม่ใช่การลงโทษ อุปสรรคมีไว้ให้เราเติบโต ไม่ใช่ทำร้ายเรา การมองปัญหาเป็นครูจะทำให้เราไม่หมดแรงกลางทาง สี่ ใจสงบกว่าคือชนะไปแล้วครึ่งหนึ่งของวัน ถ้าเราคุมใจได้ตั้งแต่เช้า สิ่งยั่วยุระหว่างวันก็ทำอะไรเราไม่ได้ นี่คือชัยชนะที่แท้จริงของคนมีวินัยทางใจ ห้า วันนี้ขอแค่ดีกว่าเมื่อวานนิดเดียวก็พอ ไม่ต้องเร่งรัดให้สมบูรณ์แบบ แค่พัฒนาเล็กๆทุกวัน สุดท้ายความเปลี่ยนแปลงใหญ่จะเกิดขึ้นเอง